ทุกคนครับ คู่ชีวิตที่แต่งงานอยู่กินนำกัน ผมอยากรู้ว่าพากันบริหารจัดการเงินแบบใดแน่ครับ ผมเห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าต่างคนต่างมีเงินเดือน ควรสิแยกกระเป๋ากันใช้ บ่แม่นให้ผู้ใดผู้หนึ่งถือคนเดียว มันค่อยสิบ่ทะเลาะกัน อันนี้ก็เป็นความเห็นของ FC เด้อครับ บ่มีไผผิดบ่มีไผถูก ต่างคนต่างมีวิธีการเก็บเงินเป็นของเจ้าของ แล้วก็มี FC ถามว่าหมู่เท่กับหมู่แอมเก็บเงินจั่งใด อันที่ให้หมู่เท่ไปเฮ็ดงานมื้อละ20 บาท เป็นเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์ เดี๋ยวหมู่เท่สิมาเล่าให้ฟังครับ ที่จริงแล้วหมู่เท่บ่ได้เงินไปทำงานจักบาทเลยครับผม เดี๋ยวสิเล่าตั้งแต่เงินเดือนออกเลยเนาะ หลังจากเงินเดือนออกตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ตื่นขึ้นมายามไหน หมู่เท่ก็โอนเงินให้หมู่แอมยามนั้นเลยครับ บ่มีติดบัญชีไว้จักบาท อันนี้เอิ้นว่าย้านเมียบ่ ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ หรือว่าเป็นความขี้คร้านเก็บเงินของหมู่เท่ มีเท่าใดก็โอนให้หมู่แอมเก็บเบิด เพราะว่าการใช้ชีวิตในภายภาคหน้าเฮาสิสบาย สบายจั่งใดมาเบิ่งกันครับ หลังจากหมู่แอมได้เงินเดือนจากหมู่เท่ ลาวก็ไปซื้อของเข้าบ้านบักหลายเลยครับ บ่ว่าสิเป็นนม โยเกิร์ต ผลไม้ น้ำโค้ก อาหารเสริมต่างๆ นานา หมู่แอมก็ซื้อมาไว้เต็มตู้เย็นเลยครับ หรือว่าเวลาออกไปข้างนอก อยากสิกินอิหยังหมู่แอมก็จัดการให้เบิดทุกอย่างครับ เพราะว่าหมู่เท่บ่ได้ถือเงิน หลายคนบอกว่าถ้าอยากเบิ่งคู่รักว่าเขาแต่งงานกันแล้วหรือบ่ทันได้แต่ง ให้เบิ่งตอนเช็คบิล ถ้าจีบกันใหม่ๆ ผู้ชายสิเป็นคนจ่ายเอง ถ้าเริ่มเป็นแฟนกันสิหารกันคนละครึ่ง แต่ถ้าแต่งงานกันแล้ว ผู้หญิงสิเป็นคนจ่ายครับ อันนี้จริงบ่จริงก็บ่รู้จักเด้อ และที่สำคัญสุดๆ คือหมู่แอมลาวเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่กินทุกมื้อนี่ล่ะครับ ถ้าผู้ใดติดตามตั้งแต่คลิปแรกๆ จะรู้เลยว่าหมู่แอมลาวเฮ็ดกับข้าวเก่งอีหลีครับ อยากกินอิหยังหมู่แอมลาวก็จัดให้ หรือว่ามื้อใดเมื่อยก็พากันออกไปเปลี่ยนบรรยากาศครับผม แล้วมาเบิ่งในมุมมองผมว่าการใช้กระเป๋าเงินร่วมกันมันดีแบบใด เดี๋ยวผมสิลองอธิบายในมุมมองของผมให้เบิ่งนะครับ ตั้งแต่แต่งงานกันแรกๆ เงินเดือนของเฮาสองคนรวมกัน มันก็บ่ได้หลายปานใดครับ แทบจะเดือนชนเดือนก็ว่าได้ บ่เหลือเงินเก็บจักบาท เดือนหมู่เท่ก็เหลือหน่อย ถ้าแยกกระเป๋ากับหมู่แอม บ่รู้ว่าสิฮอดสิ้นเดือนบ่ ยกตัวอย่างการกินข้าวเด้อครับ สมมุติว่าเฮาสองคนสั่งข้าวกล่องมาผู้ละกล่อง อาจสิเป็นเงิน 80 ถึง 100 บาท แต่ถ้าเฮากินนำกัน มันอาจสิใช้แค่ 50 ถึง 60 บาทเองครับผม ถามว่าเป็นหยังเฮาต้องคิดเล็กคิดน้อยขนาดนี้ เพราะตอนนั้นเงินเดือนของเฮาสองคนมันบ่ทันได้หลายอีหลีครับ และที่สำคัญที่ผู้ชายอย่างเฮาบ่ค่อยเข้าใจ ก็คือการซื้อของเข้าบ้านนั่นล่ะครับ นิดๆหน่อยๆ ถ้าแยกกันซื้อแยกกันใช้ มันก็หลายบาทอยู่เด้ผมว่านะ หมู่แอมกับหมู่เท่ก็เลยตกลงกันว่า จะให้หมู่แอมเป็นคนถือเงินทุกบาททุกสตางค์ครับ เพราะว่าลาวบริหารเก่งกว่าหมู่เท่ แล้วเฮาก็ทำอาชีพเสริมพร้อม คิดว่าได้เพิ่มมาอีกเดือนละ 2-3 พันก็ยังดี แรกๆ ดีใจขนาดเลยครับ เฮาสองคนก็ทำงานไปเรื่อยๆ ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ ขายของทุกมื้อทุกมื้อ จนอาจสิบอกได้ว่า ตอนนี้เฮาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว มีบ้านมีรถ มีเงินไปไหว้พ่อไหว้แม่ แล้วก็บ่เคยเถียงกันเรื่องเงินพร้อมครับ เพราะว่าหมู่แอมลาวดูแลดีทุกอย่างเลย จนเฮ็ดให้หมู่เท่รู้สึกว่าบ่ได้ขาดอิหยังเลยครับ อันนี้ก็คือการใช้ชีวิตของเฮาสองคนเด้อ แล้วของแต่ละคนล่ะครับ พากันเก็บเงินแบบใด แยกกันใช้หรือให้เมียเก็บ อีอี